สวัสดีฉากต่อไปครับพบได้ชมกันหน้าเวที เกหนึ่งศิลปินคณะประจำทีมงานความมาตรฐาน พบกับนางเอกก็ชัวดาวยั่วก็อ้อนคุณธนพรแก้วเพชรวันนี้รับบทบาทเป็นในเจียมครับ ขอกราบเพื่อเจ้าภาพ และก็พ่อครัวแม่ครัวและท่านผู้ชมน่าเป็นเชียร์แรงใจกันนะจ๊ะ ขอกราบคุณ เอฟ ซี นะเดินทางมาจากอำเภอสวรรคโลกนะมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมงานพระเอกวเชษฐ์ศิริทองนะจ๊ะ
ชีวิตเจียม มี ทุกข์ ชลยังขาดลูกพยานรัก ทุกข์ลำบากเจียมไม่บน ชลสู้ ทนเต็มที่ ไม่สร้างปัญหา กลัวมองมัว เพราะว่า ผู้ตัวแสนดี ฉันเองมีชื่อแล้วค่ะ ว่ายายเจียมตอนนี้มีผัวแล้วจ้ะมีชื่อว่าตะทุ่งพูดถึงตะทุ่งวันนี้มันยังไม่มาฉันไม่ได้จะอยากจะนินทาผัวหรอกค่ะอยู่กินกันมาตั้งนานแล้วเชื่อไม่เชื่อฉันอุตส่าห์เลือกมีผัวเด็กนะแม่จ๋ามันยังทำให้ฉันมีลูกให้ได้คอยดูนะ
ไปรับรางวัลก่อน
อะไรนะคะอ๋อ เอฟ ซี ร้านทัวร์นะคะกราบขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซีด้วยนะ
ขอให้รวยขอให้รวยนะคะ F เอฟ ซี ให้มาแล้วสี่สิบขาดอีกหกสิบพอร้อย
นี่ ยายเจียม
ฮะ
โอ้โหแกนี่
เดี๋ยวซิยังไม่ได้ด่ามึงเลยมึงเข้าไปใหม่สินะ
เอากูเข้าไปใหม่ก็ได้เอา
เออมึงเล่นมึงให้รู้ช็อตมั่งรับรางวัลเนี่ย
เอา
ไอ้นี่แกว่าง่ายบอกให้เข้าก็เข้าอะ เนี่ย
ด่ายัง
อันนี้สมมติเนาะ มาออกมาเลยด่าไปแล้วตะเกีย มึงก็เชื่อกูนะ
ว่าน้องสอนง่ายไปละ
โอ้ วันเราต้องง่ายรอเล่น
นี่ ยายเจียม คนอย่างแกเนี่ยแกรู้ไหมฉันออกไปทำงานทั้งวี่ทั้งวันอยู่บ้านไม่ทำอะไรนินทาฉันให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาฟัง
รอเล่นนะพ่อมึง อะไร ไม่ มันเป็นเรื่องสมมุติมันไม่ใช่เรื่องจริง
แกไม่คิดว่าฉันจะอายบ้างหรือไงไปบอกเขาบ้างว่าฉันเป็นหมันเป็นนู่นเป็นนี่
อายเขาพ่อมึงเงียบ ผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยไอ้ทองไอ้มึงจะยังไงเนี่ยฮะกูเนี่ยเปรียบเสมือนแม่มึงเลยกูเป็นเมียกูเป็นเพื่อนของแม่มึงมึงขอร้องกูบ้างไหมผัวเมียทะเลาะกันให้ลืมลืมลืมมันอับอายชาวบ้านชาวเมืองมึงจะเงียบหรือไม่เงียบไอ้เหี้ย
คนอย่างฉันจะไม่เคยเป็นหมัน เอาแล้ว เออ แม่มึง
จะไปจะไป
ผัวขอโทษ
จะไปกู
ผัวหยอกเล่นนะ ดูสิเนี่ยแม่
เดี๋ยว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 
มันด่าจอดจอดจอดเลยนี่ยังดีนะมันยังรู้ใจเนี่ยว่าฉันเนี่ยชอบกินขนมไข่เหี้ย แม่เห็นไหม
รอดตัวพอดีไป
มันอย่างนี้นะสวยๆอย่างนี้เนี่ย ตอแหลแท้ๆเหมือนกัน
อุ้ยพี่ทุ่งจ๋า
ทำไม
พี่ทุ่งรู้ใจฉันได้ว่าชอบกินแกงส้มดอกแค
นี่เจียมโอ้ย
ทุ่ ง
มานั่งก่อนที่รัก
ฮะ
มานั่งก่อนสิ
จะนั่งทำไมล่ะไม่นั่งละทุ่งเจียมชอบยืนเจียมชอบยืนจ๋า
ทำไมเราไม่นั่งหรือไง นี่เจียม เราสองคนก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว